สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของช่องอีเถิกแต่ทำโดยแอดมินอวบอัดคนนั้นนะคะซึ่งดิฉันจะมาชี้ให้ดูว่าสิ่งที่นางแอดมินคนนี้ได้เปิดเผยออกมาจริงๆแล้วมันคืออะไรไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
นี่นะคะ คุณแม่นะคะแม่ดา แฟมิลี่นะคะ รดน้ำต้นไม้แล้วทีหลังมูนะคะพี่น้อง
อ๋อคือรอคิวค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้หนูอธิบายไปแล้วนะคะ ก็คือสายยาง เรายังขาดแคลนอยู่เนาะในเรื่องของน้ำก็ต้องรอคิว แต่ว่านี่ก็ยังเช้าอยู่นะคะเนาะเพราะว่า พี่เขาเรียกว่าแม่บุญถิ่นแล้วก็
เสือ
แม่ฮันนิ่งเสือแล้วก็อะไรนะ
อะไร
ป้าดาใช่ไหมคะที่ใช้น้ำของฝั่งนี้เนาะเพราะว่า
ค่ะเพราะว่าตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงด้านหน้า
อ๋อก็คือ3จุดต้องเปลี่ยนกันค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคุณแม่รอบองค์ปู่ก็คือสุดท้ายอยู่แล้วเพราะว่ามันมีต้นไม้รอบองค์ปู่นะคะแต่ว่าหญ้าแล้วก็ดอกดาวเรืองด้านบนก็คือเปิดสปริงเกอร์ได้นะคะเนาะ ก็เนี่ย ทำงานนะคะทำงานไปอย่าอู้นะคะ <laughs> รู้สึกว่าเมื่อวาน คุณแม่คนสวย
ทำไมคะ
ได้ทำแทนหนูใช่ไหมคะ
อ๋อรำให้น้องวิวแหละ
คุณแม่ ก็
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่หนูไม่ได้ว่าอะไรคุณแม่เอาไปใช้เลยก็ได้เพราะว่าหนูไม่มีเวลาว่างนะคะหนูไปกับคุณลุงทั้งวันเลยเมื่อวาน
ค่ะก็จะให้หนูนั่นแหละ
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นส่วนของหนู
มันเป็นส่วนของหนู
อืม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หนูจะได้มีค่าใช้จ่าย สบู่ยาสีฟัน
แต่ว่าสิ้นเดือนหนูก็ได้ให้เงินเดือนแม่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะ
สิ้นเดือนหนูก็ให้แม่เหมือนเดิม หนูจะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเงินเดือนจะได้เท่าไหร่นะคะยังลุ้นอยู่นะ
ถ้าไม่พอใจก็ให้หนูเก็บไว้ก่อนเพราะว่าที่ห้องมีพัดลมไหมมีอะไรไหม
มีพัดลมหนึ่งตัวค่ะแล้วพัดลมของคุณลุงนั่นนะคะคุณแม่ก็มีพัดลมหนึ่งตัวก็เปิดสายเอา4 คน
อืม เออ ก็หาซื้อข้าวของที่จำเป็นก่อนเพราะว่าในห้องยังไม่มีอะไรยังโล่งโจ้งอยู่
อ๋ อ ใช่ค่ะหนูก็จะไปหาซื้อแต่ว่าดอกอันนี้หอมมากค่ะ FC ดอกพุดซ้อนใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะก็ ดิฉันเคยพูดหลายทีแล้วว่า แอดมินที่มาทำช่องให้อีเถิกเนี่ยเป็น ไม่ค่อยมีความสามารถแล้วก็ไม่พัฒนา ยัง และเป็นจุดที่ทำให้คนเนี่ยไม่อยากดูสู้ ของช่องมด คือต่อให้อีเถิกทำเองก็สู้ของช่องมดไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าอีเถิกทำเองเนี่ยคนยังมาดูมากกว่าเพราะรู้สึกว่าที่จริงเขามาดูช่องนี้เขาต้องการที่จะดูอีเถิกต้องการที่จะดูการพัฒนาของ ลูกๆอีเถิกเรื่องราวของไอ้พวยไม่ใช่เรื่องราวของตัวแอดมินเองหรือเรื่องราวของแม่แอดมิน แต่แอดมินคนนี้ ไม่รู้จักในการจะจับจะหาคอนเทนต์ทุกวันเนี่ยก็จะพูดจะถึงแม่ตัวเองมาดูแม่ตัวเองรดน้ำต้นไม้ซึ่งถามว่า พวกแม่ๆพวกนี้เวลาเขารดน้ำต้นไม้เขาก็ตั้งกล้องของเขาเองอยู่แล้ว มันมีความแตกต่างอะไรที่คุณต้องเข้าไปถามแต่นั่นก็คือเหมือนกับเขาพยายามจะโปรโมทแม่ตัวเองแม่ดาเนี่ยเป็นแม่ของแอดมินคนนี้นะคะ แต่ก็ตลกดีเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่น แอดมินคนนี้มาอยู่กับสมพรได้ไม่นานก็เริ่มปากเหมือนสมพรแล้วค่ะ เหมือนกับจะแย่เล่นแต่นั่นเขาเป็นแม่คุณนะ คุณไปพูดเล่นกับแม่ว่าแม่อู้งานอะไรอย่างเงี้ยมันสมควรหรอคะเห็นไหมคะเราเห็นความไม่รู้จักกาลเทศะของแอดมินคนนี้ แล้วคลิปของเขาเขาไม่มีความรู้ในการจะเล่าอะไรเขาไม่มีความรู้เลยไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนอย่างเล่าเรื่องการรดน้ำต้นไม้ที่ต้องรอต้องหมุนเวียนกันเขาก็เล่าซ้ำมาแล้วไม่รู้กี่รอบนะคะ แล้วเขาบอกว่าเป็นเพราะเราขาดแคลนสายยาง พวกเขาไม่ได้ขาดแคลนสายยางค่ะแต่จริงๆเขาเปิดน้ำได้แค่ทีละจุด น้ำเขาต่อสายทำมาไม่ดีมันจะเปิดน้ำพร้อมกันหลายจุดไม่ได้ถ้าแค่ขาดแคลนสายยางจริงๆเขาซื้อเพิ่มเติมได้แต่เขา มีจุดเปิดน้ำจะเปิดได้แค่ทีละจุดเท่านั้นถ้าจุดนั้นรถอยู่จะมาเปิดที่จุดเนี้ยไม่ได้ความแรงของมันไม่พอค่ะ ตรงนี้คือสิ่งที่แอดมินคนนี้ไม่ทำกันบ้านไม่สรรหา แล้วก็ที่ ต้องตำหนิอีกอย่างหนึ่งหวังว่าอีเถิกจะสอนด้วยนะคะคือ FC ที่เขาดูเนี่ยเขารำคาญคำว่าเนอะคะเนอะเนอะคะเนอะเนอะคะเนอะ คือเขาจะพูดจบทุกประโยคด้วยเนอะคะเนอะเนอะคะเนอะเนอะคะเนอะอยู่ตลอดเวลาแล้วมัน ครั้งสองครั้งมันไม่เป็นไรแต่ทุกคลิปตลอดคลิปมันน่ารำคาญทำให้คนไม่ค่อยอยากดูทำให้ยอดไม่ขึ้น และแอดมินคนนี้ควรจะพัฒนาตัวเองให้ดีเพื่อตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมคะฟังที่เขาพูดสิว่าเดี๋ยวเงินเดือนออกเนี่ยจะให้เงินเดือนแม่ตามปกติเริ่มจากเดือนนี้ ฉันฟังแล้วมันก็ขัดกันแล้วนะตามปกติคือแต่ก่อนก็ต้องให้มาแต่มาเริ่มจากเดือนนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่าแต่ก่อนไม่เคยให้ถ้าไม่เคยให้แล้วมันจะตามปกติได้อย่างไรแต่เขาบอกว่าแต่ไม่รู้ว่าเงินเดือนเดือนนี้จะได้เท่าไหร่นั่นคือแอดมินพวกนี้มาทำงานไม่มีเงินเดือน fix ค่ะ แต่แล้วแต่คลิปเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองทำได้ ดังนั้นถ้าเขาสามารถทำคลิปแล้วได้ยอดวิวเยอะๆได้คนดูเยอะๆเขาก็จะได้ส่วนแบ่งเยอะได้เงินเดือนเยอะเพราะฉะนั้นหนูมาฟังนะลูกนะอย่าไปนั่งกระแนะกระแหนไปแอบกระแนะกระแหนอย่างงู้นอย่างนี้เลยมาฟังแล้วมาพัฒนาว่าตัวเองจะทำคลิปอย่างไร ให้มียอดวิวมากขึ้นคุณได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเจ้าของช่องเป็นคนที่มี FC เยอะอยู่แล้วเขาพร้อมจะช่วยอยู่แล้วแต่คนมาดูน้อยเพราะเขารำคาญคลิปที่คุณทำมันไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเป็นเรื่องเดิมๆเรื่องวนๆเรื่องซ้ำๆแล้วเสียงคุณที่พูดอัดเข้าไปในไมค์เนี่ยมัน มันชัดเกินไปเวลาคุณหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้เป็นคนที่มีน้ำเสียงน่าฟังด้วยคนก็จะไม่อยากฟังกันนะคะและโดยเฉพาะมาเปิดเผยว่าตัวเอง ทางอ้อมว่า อีถึกเหมือนเอาเปรียบแทนที่จะมีเงินเดือนให้เขา fix คุณเรียกใช้เขาตลอดเวลาอย่างนั้นอย่างน้อยมันต้องมีเงินเดือน fix แต่นี่มันขึ้นอยู่กับว่า ทำยอดวิวได้เท่าไหร่ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตามนั้นคือไม่รู้ว่าเงินเดือนจะได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกอย่างที่สองก็คือว่าการมาพูดอะไรแล้วล้อเล่นกับแม่ตัวเองต้องระวังมันก็จะเหมือนกับที่ ลูกของจำเลยพูดจาอะไรไม่ดีแล้วมีคนเอาไปตำหนิคุณก็จะโดนเหมือนกันค่ะว่าติดสันดานติดนิสัยกันมา อีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> ทำไมคุณต้องมาทวงตังแม่คุณค่าลำ กลางคลิปกลางไลฟ์ คลิปที่คุณควรทำงานของคุณที่คุณควรทำเนี่ยมันเป็นอย่างอื่นมันต้องแสดงติดตามความคืบหน้า ของ นานี้วันนี้จะมีโปรแกรมจะทำอะไรบ้างคุณลุงคุณป้าอะไรของคุณจะไปทางไหนอะไรเขาต้องการรู้เรื่องของ ชัยพลกับสมพรเขาไม่ต้องการรู้เรื่องของคุณกับแม่เข้าใจไหมคะ คุณที่มีคนในช่องเนี้ย 400,000 กว่าคนเนี่ยไม่ใช่เขาติดตามคุณแต่เขาติดตามสมพรกับชัยพลค่ะ แต่คุณชอบนำเสนอเรื่องของตัวเอง ถ่ายรูปตัวเองเอาตัวเองเด่นไม่งั้นก็มาถ่ายแม่ตัวเอง ไม่มีใครเขาอยากดูยายดาค่ะ ไม่มีใครเขาอยากฟังว่าคุณทวงเงินทางอ้อมว่าเมื่อวานนี้แม่ลำแทนหนูเหรอจริงๆนะแม่เขาลำแทน คนที่ลำคุณจะได้เงินตรงนั้นค่ะ คุณพูดอย่างนี้แม่คุณรู้ทันทีว่าคุณทวงเงินก็ถึงได้บอกว่าไม่ลืมหรอก นั่นก็คือคุณสั่งแม่ไว้แม่ลำแทนแล้วเอาเงินมาให้หนูตรงนี้หนูไม่ได้พูดไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ ซึ่งมันเห็นชัดๆเลยว่าคุณทวงเงินแม่คุณ แล้วมันจะทำให้ช่องคลิปที่คุณทำยิ่งด้อยค่าเข้าไปใหญ่เข้าใจไหมคะ ที่คนเขาไปดูเพราะหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรน่าสนใจ พอไปเทียบคุณกับน้องมุกแล้วมันไปกันคนละเรื่องในขณะที่มุกตอนนี้เขาเริ่มหัดทำคลิปเองแต่เขามีคนสอนที่ดีอย่างเหน่งกับเมเดเป็นคนนำในการพูดในการถาม ถ้ามุกทำกับข้าวเขาก็จะถามนำใช้อันนี้เพราะอะไรอะไรยังไง เขาเป็นเทรนเนอร์ที่ดีแต่คุณไม่ได้รับการ train อะไรเลย แล้วคุณก็มาทำตามภาษาคุณหัวเราะเก๊กกักอีกอักคุณลุงขาคุณลุงขาคุณลุงขาให้ FC เขาค่อนข้างจะรำคาญที่คุณวันวันหนึ่งคุณ ตามถ่ายแต่คุณลุงขาคุณลุงขาคุณลุงขาเหมือนจะอยากจะเห็นขาคุณลุงหรือได้ขาคุณลุงมาพาดคอ ดังนั้นนี่ดิฉันแนะนำด้วยความหวังดีเพราะเห็นว่าคุณเนี่ยได้เงินเดือนจากเปอร์เซ็นต์ของ ยอด YouTube ถ้าอยากได้เยอะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองทำให้ได้ยอดค่ะอย่าพูดแต่ปากเปล่าที่พวกคุณชอบเหมือน ลูกจำเลยบอกว่าจะพัฒนาจากกระป๋องให้เป็นกะละมังดิฉันก็เห็นว่ายังไม่พัฒนาอะไรขึ้นลำก็ยังหันผิดหันถูกอยู่ก็ไม่ได้มีการพัฒนาอย่าพัฒนาแต่ปากค่ะทำให้มันจริง แล้วดูวิธีการทำคลิปของคุณนะคะคุณกำลังพูดเรื่อง แม่อยู่ว่าเรื่องให้เงินแม่อย่างงู้นอย่างนี้ ยังไม่ทันจบดีแล้วคุณใช้คำเชื่อมที่เหมือนกับว่าแต่ว่าดอกไม้นี่สวยดีนะคุณพูดเรื่องนี้แล้วคุณใช้คำเชื่อมแล้วถามว่าเรื่องเงินเดือนของแม่ เรื่องเงินลำเรื่องที่แม่เป็นห่วงเรื่องข้าวของจะซื้อของอะไรเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับดอกไม้นี่หอมดี ดอกอันนั้นชื่อดอกพุธค่ะไม่ใช่พุธซ้อนน่าจะเรียกว่าอินทวาได้ ดิฉันไม่แน่ใจว่าอินทวาจะต้องเป็นพุธซ้อนหรือเป็นพุธธรรมดาแต่จริงๆน่าจะเรียกว่าอินทวาแต่ดอกนั้นคือดอกพุธ ไม่ใช่พุธซ้อนแล้วก็ใช่ไม่ ทางอีสานอาจจะเรียกมะลิใหญ่แต่มัน ไม่เชิงว่าเป็น พันธุ์เดียวกันนักนะคะมันก็จะเป็นจัสมางอะไรแบบหนึ่งเหมือนกันแต่รู้สึก พุธเนี่ย ในคลาสของ ต้นไม้จะไม่ใช่จัสมางนะดูเหมือนจะไม่ใช่จัสมางเพราะฉะนั้นแต่มันมีกลิ่นหอมมีความขาวอะไรคล้ายๆกันแต่มันจะเป็นคนละตระกูลกันว่างั้นเถอะ นี่คือความบกพร่องของคุณในการที่จะเชื่อมต่อเรื่องราวคุณกำลังพูดเรื่องนี้อยู่คุณหักไปอีกเรื่องนึงโดยที่ จริงๆคุณควรจะใช้วิธีที่คุณพูดอย่างนี้แล้วคุณเอามาตัดต่อทีหลังดีกว่า ว่าคุณตัดมาพูดถึงเรื่องดอกไม้หรืออะไรยังไงซึ่งคุณเองคุณก็ไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้ดอกไม้คือคุณไม่มีความรู้ เขาเรียกอะไรล่ะ ความรู้ทั่วไป คุณไม่มีความรู้พื้นฐานทั่วไปในอะไรเลยคุณไม่มีความรู้อากูมีคุณก็จะไปควรจะไปศึกษาค่ะถ้าคุณวางแผนว่าพรุ่งนี้คุณจะทำคอนเทนต์เรื่องอะไรคุณจะทำคอนเทนต์ว่าตอนนี้ในนาเนี่ยมีการวางแผนในการปลูกดอกไม้อะไรอย่างไรทำยังไงจะไม่ต้องมาปลูกอยู่บ่อยๆอะไรทำนองนี้คุณก็ควรจะไปศึกษามาไปดูซะว่าพวกต้นไม้ของคุณมีอะไรบ้างชื่อดอกอะไรยังไงแล้วคุณก็ไปหาใน Google แล้วก็เอามาอธิบาย อันนี้ที่ฉันสอนให้เพราะเห็นว่าคุณ โชคไม่ดีไม่เหมือนน้องมุกที่น้องมุกมีเทรนเนอร์ที่เก่งอย่างช่องมดเขา คุณไม่มีใคร train ใครสอนให้คุณต้องดิ้นรนด้วยตัวเองก็มาเก็บมาคว้าเอาไปเป็นความรู้ค่ะถือว่าแบ่งปันกันก็แล้วกัน แต่อย่ามองอย่าไปตะคัดตะแคงว่าดิฉันมาตำหนิคุณมากดคุณมาบูลลี่คุณดิฉันไม่ได้บูลลี่แต่ดิฉันชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดจุดที่คุณควรยังพัฒนาได้ ถือว่าเป็นคำแนะนำ ให้เพื่อนร่วมอาชีพก็แล้วกันนะคะ